สบายดีพี่น้องสบายดีเด้อพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่าน ครับสบายดียามเช้าๆพี่น้อง ทำแม่ตื่นมาเห็ดกินเรียบร้อยพี่น้อง ป่นกบ
สบายดีพี่น้อง กินแต่ป่นกบพี่น้อง
ตั้งแต่มา
ป่นกบกับมะเขือผู้ ยากสิกินหยังเนาะบ้านเฮา เมื่อไหร่ก็แกงหน่อไม้
ตั้งแต่มาป่นแต่กบมาลูกกิน
บ้านนี่ก็แกงหน่อไม้ไปหาหน่อไม้มาแกงบ้าน นี่ไปป่น
ว่าหนูไปหาหน่อไม้
นี่ป่นกบจักสิหาหยัง อาหารบ้านเฮาก็สำนี่แหละ มันกบแล้วก็แกงหน่อไม้
อันนี้สิต้มก๋วยจั๊บพี่น้องให้คิงคำ เอาจอกมาด้วยค่ะ ให้คิงคำกินไปโรงเรียน
แต่ปนกบ
ต้มก๋วยจั๊บให้นางก่อน ป้าถ้วยบางใหญ่กินเบิดบ่หนู
มืดนะ
กินหมดไหมหนู
<laughs> หัวจักไหม
มืด
อืมอร่อยจังเลย อร่อยจังเลยค่ะ
ปนกบก็
ไปดิป้าลุง
สบายดีป่าลุง
หัดผมให้กินคำก่อนพี่น้องก่อนนั่งไปโรงเรียน แล้วก็สิลงค้นเขาพี่น้อง ลงค้นเขามัดเขา ให้เรียบร้อยค่ะ แต่ว่าก็ยังบ่แล้วพี่น้องยังบ่สุกเนาะ
ยังข้าวหอม
ยังข้าวหอม ยังข้าวหอม เปียเอาบ่ลูก
อืม
เปียแบบใด
เบียร์เธอลงมาลงจากไหน
เปียแบบนี้บ่ง่ายๆบ่ แบบนี้บ่ หรือว่าเปียแต่เทิง
เบียร์แต่เทิง
แล้วก็ติดโบโบพวกแม่ซื้อให้ โบขู่บ่มีบ่
อืมมันมีแต่อันเดียวแล้วมันก็บ่แม่นโค
บ่แม่นคู่บ่นะ
อืม มันคนละแบบกัน
กินข้างกินกับแม่ใหญ่ก่อนไปโรงเรียน
ไว้ให้ไปส่งเลย มีข้ามอาหารไปบ้าน
มัดผมแล้วให้นางกินข้าว
ไปโรงเรียนบ่น่ะ
กินข้าวเปียกกินก๋วยจั๊บบ่
อ่าแต่แซ่บมึงเบิดบ่น่ะ
เบิดอยู่บ่หนู
ไม่รู้นะ
สบายดีเด้อพี่น้อง
กินข้าวป่นกบยามมื้อเช้าพี่น้อง
กินข้าวนำกันเด้อข้าวเช้าพี่น้องมื้อนี้
อ้าว
พอแล้วลูก เอาไว้ในตัวไข่ พอดีข้าวแรงขึ้นกินต้มก๋วยจั๊บ อยากข้าวแต่เช้าพากันกินกับปุ่น กับสุดดอก
กับหลานสาวอะ
สุดดอกสัง
ยายให้เอามาฝาก
ทาน
ยายให้เอามาให้ กับปุ่นกบ
ห้องปลาลุงกินน่ะกินข้ามแซ่บบ่
เด้
เออไม่ได้ได้
อ
นั่งต่อหมอบ่ได้เด้อนั่งแต่
ได้ คำเด้อ
พ่อแม่หมูน้อยแล้วก็ เอฟ ซี ทุกท่านกินข้าวเด้อ ก็ชิมดอกกับปุ่นกบ พ่อแม่หมูทองนะหมูทองเนาะเป็นชื่อใหม่ละ
หมูหมูเงินใช่
หมอเงินหมอทองบ่
พ่อแม่หมูทองกินข้าว หมูน้อยเด้อ
ปีนี้ปีทองของนาง พ่อแม่นางก็ว่าสิมาสิมาเซอร์ไพรส์
น่าจะใช่สาว
คือเอาบ่วงน้อยแท้ อุ้ยอย่าเคาะให้ละแห้งนะลูก อย่าเคาะแห้งเลยค่ะ
ส่วนใส่ส่วนใส่ บ่เอาบ่เขา
อืม
แค่ อืม
ฝีมือใคร
สมมาลูกพอลูกเนาะหยกโปะคือพอลูก
แซ่บจัง <laughs> กันอร่อยวะ <laughs>
ต้มยกบัวไม่ต้มน้ำช่วยใส่เนาะ
คือว่าหาไว้ในตู้น่ะเบิดเลย
เมื่อเมื่อหมัก อันนี้อยู่ตู้เย็นพอดีเบิดพอดีแหละ
อืม อื
เหลือ
ม
หืม
เอาเนาะ บึก ใช่
อร่อยไหมคะ
มันก็ใส่น้ำไม่สุก ฟักบัว หอมเปาะใส่เลยแซ่บเนาะ มันหนักของผู้กะ มันของผู้ก็ห้าม
แม่ดีมากเลย
เดี๋ยวสิไปเบิ่งกันลูกชายตากับพ่อข้าหมัดเขาพี่น้อง เพราะหมัดแต่เช้าเนาะ เดี๋ยวสิอันไปหงหน้าก่อนพี่น้อง กลับสบายดีเด้อพี่น้อง ฝนตกเมื่อวานนี่พี่น้องเขาเปียก กองเขาบักไง เปียกน้ำ เขาเพพ่อกับแม่หมูน้อย เปียกกะสิปั้นโลดพี่น้องให้ เสียน ตากเม็ดเอา พึ่งไว้แล้วมาได้จากนั้น
เด้งด้วย นกตาขาวพี่น้อง มีแดดดีนะ
ผู้ไอ้แจ้งมาแต่เช้าพี่น้อง เพิ่นว่ามัดซอย มัดซอยก็พอยิงค่ำแต่เช้าๆพุ่นแหละ สบายดีไอ้แจ้ง
ไป น้อง
มันก็มาแต่เช้าพุ่นได้พี่น้องมามัดซอย
ลงมาแต่เลิกคนแล้ว
ซอยจนแล้วผู้บ่
ไม่ใช่จะแล้วเลยเลย
เพิ่นก็บ่ได้ว่าค่าราคาดอกพี่น้องให้สำได้เพิ่นก็เอา ต่างซอยกันได้
เออ ได้ปั่นอยุมันนี่นะ
ปั้นหั่นแหละ อย่าไปใช้ได้
เออพอดีจะเอาขึ้นเหล้าขึ้นเนี่ยถอยเลย
บ่ได้เอาขึ้นดอกอ้ายสิตากมันบ่แห้ง
เออ จากที่ผมถามนี่บ่
แม่น มันบ่แห้งเด้ คือสิบ่ได้อันตากดอก คือสิบ่ได้อันเอาขึ้นดอก
เก็บขึ้นปั่นน้ำมันก็ดีว่าไงมันจัง
แม่น
แต่กว้าง
อยากให้มันแล้ว
แล้วไปนะ
จักหน่อยพอยังข้ามผัด ไปเลยพี่น้อง มากับบริยุทธ์เลยพี่น้องเอ้ยยังบ่ได้พากันไปไสเลยปุ๊กไหนา มาแต่กับ มาสิได้ไปบ่ได้เป็นห่วงเขา